ทำประกันอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด
อันที่หนึ่งเลยนะก็คือต้องพิจารณานะครับว่าเราจะทำประกันไปเพื่ออะไร ถ้าเราทำประกันเพื่อเป็นการสร้างมรดก อันนี้เราต้องทำประกันพวกคุ้มครองตลอดชีพ หรือถ้าเราทำประกันเพื่อเป็นการสร้างรายได้ประจำให้กับตอนที่เราเกษียณอายุ ประกันที่เราควรจะซื้อเลยก็คือเป็นประกันแบบบำนาญ แต่ถ้าเราต้องการเป็นแค่ทางเลือกในการออมเงินที่ได้รับผลตอบแทนที่อาจจะมากกว่าการฝากเงินในธนาคาร อันนี้ก็จะเป็นประกันประเภทสะสมทรัพย์ อันที่สองเลยนะครับก็มามองต่อที่ตัวทุนประกันสมมุตินะครับเราอยากจะทำประกันเพื่อคุ้มครองการศึกษาลูก เพราะฉะนั้นประกันนะครับที่เราควรทำเลยก็คือประกันคุ้มครองตลอดชีพ เมื่อเราเสียชีวิตบริษัทประกันก็จะทำหน้าที่เหมือนเรายังมีชีวิตอยู่ โดยให้ทุนการศึกษาของลูกนะครับ เพราะฉะนั้นทุนการศึกษาของลูกควรจะเป็นเท่าไหร่ดี ก็คือเราจะต้องประเมินนะครับว่าลูกเราเรียนจนหนังสือจบอย่างที่เราคาดหวังไว้เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นั่นแหละครับคือทุนประกัน ทีนี้เมื่อดูทุนประกันเสร็จนะครับเราก็มาดูต่อก็คือความสามารถในการชำระเบี้ย เนื่องจากประกันนะครับมันเป็นสัญญา ในฐานะเราเองเป็นคนซื้อประกัน เราก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามสัญญาคือจ่ายเบี้ย เบี้ยที่จะจ่ายนะครับไม่ควรจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หลังหักภาษี ถ้ามากกว่านั้นเลยเนี่ยอาจจะเป็นภาระกับเราถัดมาก็คือระยะเวลา ระยะเวลาจะมีสองอันนะครับ ก็คือระยะเวลาความคุ้มครอง กับระยะเวลาในการชำระเบี้ย ระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยมันจะต้องยาวนานพอที่จะครอบคลุมความเสี่ยงตรงจุดนั้น ตัวอย่างนะครับ ลูกเราอีกสิบปีเรียนหนังสือจบ เพราะฉะนั้นเราจะทำประกันคุ้มครองที่ระยะเวลาความคุ้มครองอยู่ที่สิบปี อีกอันนึงเลยก็คือระยะเวลาการชำระเบี้ย ก็คือดูความสามารถเราว่าเราจะสามารถชำระเบี้ยได้อย่างมั่นใจเนี่ยได้สักประมาณกี่ปี ถ้าเราอยู่ที่อายุ ห้าสิบห้า นะครับ อยากจะทำประกันคุ้มครองตลอดชีพ ระยะเวลาการชำระเบี้ยนะครับ ก็ไม่ควรจะเกิน ห้า ปี ถ้าเราเกษียณอายุอยู่ที่ หกสิบ แต่หลังจากอายุ หกสิบ ไปปุ๊บ เราออกจากงานเพราะเกษียณอายุ ความมั่นใจตรงนี้มันไม่มีละ เพราะฉะนั้นอย่าสร้างภาระ นี่แหละครับคือหลักง่ายๆของการพิจารณาทำประกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของเราครับ